ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สถานการณ์โควิดเพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่ก็อยู่ในฐานะที่ย่ำแย่พอๆกันกับประเทศไทยเรานะครับ หนึ่งในนั้นคือเพื่อนบ้านเราทางใต้ครับมาเลเซีย ตัวเลขนี่ทำนิวไฮทุกวัน วันนี้วันที่สามแล้วครับที่ สถิติ เอาชนะของวันก่อนหน้านี้ ผมดูตัวเลขล่าสุดวันนี้ของมาเลเซีย หนึ่งหมื่นสามพัน กว่า เมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นสถานการณ์ของเพื่อนบ้านเราทางใต้เนี่ยที่หนักหน่วง น่ากังวล อินโดนีเซียก็ย่ำแย่ พม่า ก็เหนื่อย เวียดนามเองก็กำลังมีปัญหา ดังนั้นกลายเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เรื่องมาเลเซียต้องถามคุณปรางทิพย์ดาวเรืองครับ คุณปรางทิพย์ เป็นคนไทยแหละ อยู่เมืองไทยนั่นแหละ แต่ว่า ชีวิตผูกพันกับมาเลเซียมาก สวัสดีครับ คุณปรางทิพย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุทธิชัยค่ะ
คุณปรางทิพย์มาติดอยู่ในเมืองไทยเป็นปีแล้วล่ะใช่ไหม ตอนนี้
ปีกว่าแล้วค่ะยังกลับมาเลเซียไม่ได้ค่ะ
ปีกว่า ยัง ยังกลับไม่ได้ ตอนนี้ระหว่างไทยกับมาเลเซียคิดว่า ประเทศไหนแย่กว่ากันครับ เรื่องโควิดเนี่ย
เอ่อดิฉันคิดว่าพอๆกันนะคะแล้วก็เอ่อ
อืม
ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นเนี่ยเมื่อเราฟังเสียงเขาจากไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือข่าวคราวของสื่อมวลชนในมาเลเซียนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับ
เอ่อไม่มีข่าวดีเลยค่ะคุณสุทธิชัยแล้วก็ยังหาความแน่นอนไม่ได้นะคะ
อืม ใช่
เรียกว่าย่ำแย่ทีเดียวค่ะ
ครับครับผมไม่ดูแผนผังมาจากมาเลมาเลเซียกินีล่าสุดวันนี้ครับ จะเห็นว่า ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบห้า เสียชีวิตแล้วทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ต้นมา หกพันหกร้อยสิบสาม และ
ค่ะ
นี่ถ้าดูแผนที่ก็จะเห็น ชัดเจนว่ารัฐไหนเนี่ยมีหนักหน่วงที่สุด เท่าที่ดูนี่ น่าจะเป็น สลังอ กัวลาลัมเปอร์เองเมืองหลวงก็ค่อนข้างจะหนักใช่ไหมครับยะโฮ
ค่ะ
อืม เขามีออกมาเป็นรัฐรัฐเลยนะครับ ของมาเลเซียกินีนะครับมี
ค่ะ
ในเมืองหลวงเองหนักแค่ไหนครับ คุณปรางทิพย์
เอ่อจริงๆแล้วกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับอยู่ในสลังงอเลยนะคะคุณสุทธิชัยเพราะว่าพรมแดนเนี่ย
อืมใช่สลังงอใช่ อืม
ติดกันดังนั้นเนี่ยเมืองหลวงที่มีประชากรมากๆอะนะคะแล้วก็รัฐที่มีประชากร
อืม อืม
มากๆหนาแน่นนั้นเนี่ย
อืม
ก็ติดกันนะคะโดยธรรมชาติอะนะคะแล้วก็เอ่อค่อนข้างที่จะแย่คือสลังงอแย่เท่าไหร่ก็ต้องอนุมานว่ากัวลาลัมเปอร์แย่เท่านั้นซึ่งถือว่าแย่มากค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับครับผมดูปีนังก็ไม่น้อยนะปีนังก็หนักพอสมควรนะครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมทำไมทำไมถึง
แล้วก็รัฐ
ครับเชิญครับ
ค่ะ รัฐที่อยู่ชายแดนนะคะเราจะเห็นได้ว่ารัฐที่มีการเคลื่อนย้ายบุคคลข้ามพรมแดนจำนวนมากนะคะ
อืม อืม
มักจะมีอัตราการติดเชื้อที่สูง ไม่ว่าจะเป็นยาฮอหรือว่าปีนัง
อืม ครับ
แม้กระทั่งกาลันตันเองก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่
อืม
จะเห็นว่ามีการมีปัญหา
ครับ
นะคะค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็สำคัญก็คือว่ารัฐบางรัฐเช่นปีนังเนี่ย
อืม
ทำท่าว่าจะดี
ใช่
มาพักหนึ่งคราวนี้ติดเชื้อมากขึ้นอีก มันก็เลยไปขัดแย้งกับแผนการฟื้นฟูของรัฐบาลน่ะนะคะที่เขาวางเอาไว้ค่ะ
อืม ครับ ครับเขาใช้ วัคซีนอะไรบ้างครับที่มาเลเซีย
ค่ะมาเลเซียใช้หลากหลายมากนะคะแล้วก็ทีแรกเนี่ยเขาเอ่อคือเขาเข้าอยู่ในในกระบวนการของ
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ
ครับ
ก็แรกเริ่มเลยก็ได้ไฟเซอร์มานะคะก็ฉีดให้บุคลากรด่านหน้าแพทย์พยาบาลนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็ตามมาด้วย แอสตราเซเนกาขณะนี้เนี่ยมีล็อตใหญ่เป็นซีโนแวคเข้ามาที่รวมทั้งหมดจะมี
อืม
สิบสอง ล้านโดส
ครับ
เข้ามาแล้ว สิบเอ็ด ล้านนะคะก็
อืม
ฉีดปูพรมให้กับประชากร
ครับ
ถัดมาเขาบอกว่าเขาจะเอาไฟเซอร์เข้ามาอีกล็อตหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็ แอสตราเซเนกาก็รอของประเทศไทยนะคะซึ่งดิฉันไม่ทราบว่าขณะนี้ไปถึงยังไงแล้ว
อ่า เป็นประเด็นนะเป็นประเด็นเพราะว่าเมื่อวานนี้คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติของไทยก็บอกว่าสงสัยต้องใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติของไทยที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ระงับการส่งออกจนกระทั่งว่าจะส่งมอบให้ไทยเนี่ยในจำนวนสัดส่วนที่พอสมควรอะไรทำนองนั้นเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะ ไปจบหรือว่าจะเดินหน้าต่อไปกันอย่างไร ที่มาเลเซียหนักนี้นโยบายเขาก็ล็อกดาวน์ที่เขาเรียกเป็น เอ่อ control movement ใช่ไหมครับที่เขามีออกคำสั่งคล้ายๆกับล็อกดาวน์ของเรานี่แหละก็หลายรอบอยู่นะทำไมทำไมถึงไม่
ค่ะ
ไม่ได้ผลยังไง
ค่ะ movement control order หรือคำสั่งการสกัดกั้นการเคลื่อนย้ายประชากรน่ะนะคะ
อืมอืม อืมอืม
เป็นขั้นตอนที่มาเลเซียทำมาหลายครั้งนะคะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีดีกรีที่ต่างกันออกไปจากลักษณะการล็อกดาวน์ณปัจจุบัน
ครับ
ที่เขาเรียกว่าแทบจะเรียกว่า total lockdown คือล็อกดาวน์ขั้นสูงสุด
อืม ครับ
ที่เหมือนกับตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆเมื่อปีที่แล้ว
อืม
นะคะ การล็อกดาวน์ครั้งนี้เนี่ยก็ต้องมีราคาที่จะจ่าย หมายความว่าคือราคาทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม ครับ
มัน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 ต้องจ่ายอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ถามว่าล็อกดาวน์ทำไมถึง ทำแล้วหยุดยั้งการติดเชื้อไม่ได้ ใจดิฉันคิดว่าเขาทำช้าไป
ครับ
นะคะ
อืม
มีการติดเชื้อที่เข้าไปอยู่ในระดับของครอบครัวเรียบร้อยแล้วก็ชุมชน
ครับ
รวมทั้งสถานประกอบการ
ครับ
ติดแล้วเอาออกเอาเชื้อออกมาไม่ได้ มันอยู่ตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
นะคะ
อืม
การจะล็อกดาวน์อาจจะช่วยได้หน่อยหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไม่แน่นะคะ ถ้าไม่ล็อกดาวน์อาจจะติดมากกว่านี้
อืมใช่อืมอืม
นะคะ ค่ะ แต่ว่าขณะนี้มาเลเซียดูเหมือนว่าจะเข้าใจตรงกันก็คือว่าทางออกมีอย่างเดียวคือวัคซีนค่ะ
อืม ใช่
เพราะว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยมาเลเซียมีการตรวจเชิงรุกค่อนข้างที่จะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ระดมตรวจปูพรมกันนะคะจึงเห็นจำนวน
อืม
ผู้ติดเชื้อสูงกว่าค่ะ
เขาฉีดวัคซีนนะเปอร์เซ็นต์สูงมากน้อยแค่ไหนถ้าเทียบกับไทยน่าจะสูงกว่าไทยนะเปอร์เซ็นต์ของคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยอืม
สูงกว่าค่ะของเขาเนี่ยฉีดไปแล้วเท่าที่ดูตัวเลขคือครบสองโดสเนี่ยประมาณสี่ล้านคน
อืม อืม อืม
หรือว่าคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของเรารู้สึกว่าจะยังไม่ถึงสิบใช่ไหมคะคุณสุทธิชัย
อืม ไม่ถึงไม่ถึงครับล่าสุดนี้ฉีดไปประมาณสิบสองล้านกว่าๆก็สี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยยังไม่ถึงสิบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับอืมแล้วก็อย่าลืมประชากร
ค่ะ แต่ของเขาก็ยัง
ประชากรมาเลเซียยี่สิบแปดล้านใช่ไหมของไทยเราเจ็ดสิบล้านฉะนั้นถึงแม้ฉีดจำนวนเท่ากันเนี่ยเราก็เปอร์เซ็นต์ของมาเลเซียก็ยังจะสูงกว่าพอสมควร
ค่ะ ค่ะ สูงกว่าค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ คือเขามีข้อได้เปรียบตรงที่เขามีวัคซีนที่หลากหลาย
ใช่
นะคะแล้วก็ขณะนี้ประชาชนก็ยังไม่ได้มีเอ่อคือประชาชนในช่วงแรกจะกลัวไม่กล้าฉีด
อืม อืม ครับ
นะคะตอนนี้ก็อยากจะฉีดกันใหญ่เลยก็เหมือนเหมือนกันหลายประเทศอะนะคะเอ่อปัญหาก็คือว่าเขาจะมีวัคซีนเข้ามาได้
อืม
ตรงตามเวลาหรือไม่แล้วก็มากพอหรือไม่นะคะ
ใช่ ใช่ อืมใช่เอ่อผมก็มองไปที่สิงคโปร์พอมาเลเซียติดมากอย่างนี้เนี่ยชายแดนไทยเราทางใต้ก็กังวล สิงคโปร์ก็คงกังวลพอสมควรเนี่ยทางด้านสิงคโปร์เขาทำยังไงนโยบายเขาคนละแนวกันกับมาเลเซียกับของไทยเลยนะสิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืม
คือสิงคโปร์คิดล่วงหน้าค่ะคุณสุทธิชัยเอ่อ
อืม
มองไปข้างหน้าแล้วก็คิดกันเอาไว้ก่อนแต่ว่าของบ้านเราและมาเลเซียก็
ใช่ อืม
วิ่งตามสถานการณ์อยู่ค่ะยังตามโควิดไม่ทัน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> โควิดไปเร็วกว่า
ครับ ไปไปเร็วกว่าพอสมควรทีนี้ผมก็เห็นว่า
ค่ะ
พอมีเรื่องโควิดขึ้นมาเนี่ยการเมืองมาเลเซียก็เลยวุ่นอีกรอบหนึ่งตอนนี้มันยังไงเดี๋ยวก็จะมีความเคลื่อนไหว อัมโนก็จะถอนจะให้นายกรัฐมนตรีออกเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนใจมาเป็นยังไงล่าสุดการเมืองโควิดของมาเลเซียเนี่ย
ค่ะ ดิฉัน ในช่วงเดือนที่แล้วกับเดือนนี้นะคะ
อืม
มันมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเกิดขึ้นซึ่งซึ่งดิฉัน
อืม
ให้ภาพอย่างนี้นะคะดิฉันมองว่ามันเป็น
ครับ
อาการ
อืม
เอ่อที่ที่มีความพยายามกดดันรัฐบาลมูยิดินขึ้นมาแล้วก็เงียบ
ครับ ครับ
ณปัจจุบันเงียบลงไปอีกทีแต่ความเงียบมันเป็นความเงียบที่เหมือนเอามีดจ่อคอหอยกันไว้นะคะก็คือห้ามเผลอ
นั่นสิ เออ เออ
<laughs> ถ้าถ้าเผลอเป็นเชือดนะคะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนับตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วขึ้นมานะคะ
<laughs> ใช่ใช่ อืม อืม ครับอืม
เดือนที่แล้วนั้นเนี่ยตัวเลขการติดเชื้อยังไม่สูงเท่ากับเดือนนี้แต่ประชาชนหรือกลุ่มต่างๆก็เริ่มมีปฏิกิริยา
อืม ครับ
นะคะบอกว่า
อืม
การล็อกดาวน์ของรัฐบาลเนี่ยหรือแม้กระทั่งภาวะฉุกเฉินที่ประกาศยาวนานเนี่ยมันไม่
อืม
work
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จึงมีการเรียกร้องจากฝ่ายการเมืองว่าเอา เปิดสภาเถอะฝ่ายการเมืองในที่นี้หมายถึงฝ่ายค้านกับพรรคอัมโนที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเอง
อืม ครับ
นะคะ
อืม
กดดันกันไปกดดันกันมาเอ่ออากุงหรือสมเด็จพระราชาธิบดีท่านก็ ส่ง ออกโรงนะคะ
ครับ
ก็เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองเข้าไปพบทีละคน แล้วหลังจากนั้นก็ประชุมสภาสุลต่านซึ่งมีสุลต่านทั้งหมดเก้าพระองค์
อืม ครับ
เป็นสมาชิกอยู่
อืม
สภาสุลต่านก็บอกว่า ต้องเปิดสภาก่อนวันที่หนึ่ง
ครับ อืม
ทางสมเด็จพระราชาธิบดีก็บอกมูยิดินว่าต้องเปิดสภา
ครับ
นะฮะให้เร็วที่สุดแต่ปรากฏว่าทางรัฐบาลเนี่ย
อืม อืม อืม
ยึกยักไม่เห็นด้วยแล้วก็อัยการสูงสุดก็อ้างว่าสมเด็จพระราชาธิบดีท่านจะทรงมีพระราชอำนาจตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
ดึก อืม ใช่ ใช่
นะคะหมายความว่าท่านทรงสั่งไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม อืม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 
นะคะ มูยิดินก็เสนอต่างๆนานาหลังจากนั้นพรรคอัมโนก็มีการประชุมสภาสูงสุดแล้วก็บอกว่า
ครับ อืม
มีมตินะพรรคอัมโนนะบอกว่าไม่เอามูยิดินแต่เอารัฐบาล
อืม เออ
นะคะ
เออ
คุณคุณสุทธิชัยจะเห็นว่ามันเหมือนกับการขู่ว่ามูยิดินรัฐบาลแย่แล้วแต่จริงๆไม่ใช่
ใช่ เออ
นะคะ
ครับ
เขายังไม่อยากถอนตัวออกจากรัฐบาลเพราะฉะนั้น
ยังไม่ยังไม่อืมอืม
เหมือนกับคำขู่ลมๆแล้งๆ
ครับ
แล้วก็มูยิดินก็เล่นเกมด้วยการตั้งนักการเมืองสองคนที่เป็นปีกตรงกันข้ามกับประธานพรรคอัมโนขึ้นมาเป็นรองนายกกับรัฐมนตรีอาวุโสคือเล่นการเมืองกันอยู่ภายในกลุ่มผู้นำ
อืม อืม อ่า
โดยที่ไม่ได้มีความหมายอะไรมากไปกว่านั้นณปัจจุบันค่ะ
อืม อืมอืมอ๋อก็คือเล่นเกมไปเฉยๆนะครับผมก็เห็นอ่าทั้ง
ค่ะ
ทางท่านผู้เฒ่า ทั้งสองท่านอ่าอดีตนายกอดีตรองนายกทั้งสองท่านเนี่ยนะก็นั่ง มีท่าทางไม่จะทำอะไร มหาเดชกับอันวาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่หรือว่า ช่วงนี้อย่าเข้าไปเป็นรัฐบาลเลยเหนื่อยเปล่า
ค่ะดิฉันคิดว่าตัวเลขสองร้อยยี่สิบสองที่นั่งในรัฐสภาเนี่ยต่อรองกันหนักมากนะคะแล้วก็อัมโนเองก็เล่นเกมกับท่านทางฝ่ายอันวา
ๆอืม อืม ครับ
แล้วก็ฝ่ายมูยิดินด้วยการที่แรกไปชวนอันวาบอกว่าเดี๋ยวมาจับมือกันแล้วโค่นมูยิดินแต่พอประชุมครั้งล่าสุดอัมโนบอกไม่เอาพรรคฝ่ายค้านจะไม่ชวนเข้ามาร่วมนะคะ
อืม เออ <laughs>
ทาง อันวาก็ไม่พูดอะไร
ครับ
ฝ่ายค้านก็ได้แต่นั่งดูส่วนมหาเดเอง
อืม
ก็ไม่พูดอะไรเหมือนกันดิฉันคิดว่าขณะนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าใครมีตัวเลขเท่าไหร่อยู่ในมือ
อืม อืม โอ้
แล้วก็ยังทำอะไรได้ไม่มากนะคะ ในช่วงหลังจากการต่อการแถลงข่าวของอัมโนว่าไม่เอามูยิดีนจนกระทั่งถึงวันนี้ค่ะคุณสุทธิชัย
อืม อืม ครับ
ดิฉันคิดว่าก็คงจะยกโทรศัพท์กันหูไหม้
อ๋อ
ต่อรองกันไปต่อรองกันมาอยู่
ใช่
มันก็จึงเกิดความเงียบอยู่ณบัดนี้นะคะ
อืมตัวแปรคือพรรคอะไรบ้างเล็กๆหรือว่าอัมโนคือตัวแปรจริง
ตัวแปรจะมีสองอย่างนะคะคืออัมโนเองเนี่ยพยายามมาหลายรอบแล้ว
อืม อืม
อัมโนมีความแตกแยกภายในไม่เป็นหนึ่ง
อืม
นะคะถ้าดูทรงตอนนี้แล้วค่ะคุณสุทธิชัยอัมโนทำอะไรไม่ได้
ครับ
ยกเว้นอัมโนออกมาจับมือกับอันวานะคะซึ่ง
อืม
ฐานเสียงของฝ่ายค้านก็อาจจะร้องยี้ว่าไม่เอาเพราะว่าปีกปีกที่จะออกมามีแนวโน้มจะออกที่ที่จะไม่ชอบมูยิดินที่สุดคือนาจิบราซักที่มีกรณีคอร์รัปชัน
ใช่ อืม
วัน เอ็ม ดี บี อยู่
อืมอืม
ตอนนี้อัมโนดิฉันคิดว่าอัมโนก็นิ่งๆไว้ก่อน
ใช่
อีกอ่าส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวแปรคือพรรคของมหาเดที่มีสส
อืม
สี่ห้าคนแต่เขาจะมีแนวร่วมอยู่ที่เกาะซาบา
อ่าฮะ
ที่มีจำนวนสสมากพอสมควร
ครับ
มหาเดยกขบวนไปจับมือกับใคร ฝ่ายนั้นก็
อืม อืม
มีเสียงมากนะคะเพราะว่าตอนนี้เสียงในสภาความต่างระหว่างที่นั่งของรัฐบาลกับฝ่ายค้านอาจจะไม่ถึงห้าด้วยซ้ำค่ะคุณสุทธิชัย
ใช่ โอ้ โห
ห้าหรือหกเสียง
โอ้โหตื่นเช้าขึ้นมาต้องโทรเช็คเลยนะว่าล่าสุดนี่ใครอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยนะ
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะใช่
เออ ครับครับ
ทางผู้เฒ่ายังอมไตอยู่ค่ะทางมหาเดซึ่งดิฉันคิดว่า
มันตายอยู่ อ่าฮะ
ก็ก็คงคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงค่ะ
อืม อืมอืมครับเอ่อโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนเลือกตั้งใหม่ยุบสภาอะไรช่วงนี้คงไม่มีนะ อืม
ดิฉันคิดว่าไม่มีแล้วก็ที่สำคัญคือประชาชนคงไม่อยากจะเลือกตั้งนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม ใช่ ยากอืม
ปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็รุมเร้าจะแย่อยู่แล้วแล้วก็
อืมอืม
นักการเมืองกลุ่มไหนถ้าขยับผิดก็จะเสียคะแนนนิยม
ใช่
นะคะถ้าถ้าดิฉันเป็นฝ่ายค้านดิฉันนั่งดูมูยิดินเสียคะแนนนิยมไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็
ใช่ ใช่
แล้วก็รออีกสองปี
รอจังหวะแล้วก็แล้วก็รอให้เศรษฐกิจฟื้นรอให้โควิดค่อยๆหายไปก่อนนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ
อืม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 
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าน่ากังวลมากที่สุดคือเศรษฐกิจนะคะที่
ใช่ใช่
น่ากังวลพอๆกับ
ใช่
โควิดนะคะ
อืม
สิ่งที่สิ่งที่จะทำลายเศรษฐกิจได้มากที่สุดคือความไม่แน่นอน
ใช่
และขณะนี้เนี่ยนโยบายของมูยิดินที่เขาทำอยู่ในเรื่องของการล็อกดาวน์ขั้นสูงสุดเนี่ย
อืม อืมอืม
ซึ่งก็หมายถึงปิดทุกอย่างยกเว้นธุรกิจที่มันสำคัญและจำเป็นกับชีวิตเช่น
อืม อืมอืม
อาหาร supply
อืม
นะคะโรงพยาบาล
อืม
ร้านขายยาเหล่านี้เป็นต้นแต่อย่างอื่นปิดหมดค่ะห้ามทำประกอบการ
ครับ อืม อืม
อัตราคนอดอยากเนี่ยสูงขึ้นมากนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญมูยิดินบอกว่า รัฐบาลเสนอแผน ฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นขั้นเป็นขั้นตอนไปแต่จะไม่เลิกล็อกดาวน์จนกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะต่ำกว่า
ครับ
สี่พัน คน
โอ้เหรออืมอืม
นะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะคือความไม่แน่นอนคนไม่รู้เลยว่าตัวเองจะมีรายได้อีกเมื่อไหร่
อืม ใช่ใช่อืมครับ
เขาเขารอแล้วก็จนกระทั่งมีขบวนการไม่ทราบว่าคุณสุทธิชัยอาจจะผ่านผ่านตามาบ้างแล้วคือคือ
อืม ชักธงขาว
ขบวนการธงธงขาวใช่ค่ะ
ธงขาวธงขาวเออใช่ใช่ครับ
ซึ่ง
อือฮึ
เรื่องนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่ามีใครเป็นใครเป็นคนเริ่ม
ครับ อือฮึ
ธงขาวเกิดขึ้นในโลก โลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ระดมกันมา
อ๋อ ครับ
แล้วก็บริจาคใครเดือดร้อนยกธงขาวขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาเอาข้าวไปให้
ใช่
นะคะแต่ว่ารัฐบาลตอบรับไม่ดีเลยคือรัฐบาลโดยเฉพาะมูยิดีนเมื่อวานก็พูดว่าอย่าไปสนใจธงขาว
ใช่ อือฮึ อ้าว เหรออือฮึ
มาเอาความช่วยเหลือจากรัฐบาลดีกว่าเพราะธงขาวเนี่ยนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลหลายหลายส่วนพูดว่าจะเป็นการ
อือฮึอืม
discredit แล้วก็ทำให้รัฐบาลดูไม่ดี
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
ครับ แต่ว่าได้ผลไหม มีคนไปช่วย มีคนไปให้ของอะไรต่าง
มีค่ะ
ๆ นานาไหมครับ? ซึ่งผมคิดว่า
มีค่ะมี
อืม ครับ อืม ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มนะ แต่ว่ามีความหมายว่าไม่ไหวแล้ว ยอมแพ้แล้วอย่างงั้นเหรอ?
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะคือก็เริ่มเริ่มใน Twitter ค่ะ
ครับ
ก็มีคนทวีตว่าคือในช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนฆ่าตัวตายแล้วก็มีปัญหา
อือฮึ ครับ
เอ่อทางทางสุขภาพจิตเยอะนะคะก็เริ่มมีข่าวฆ่าตัวตายออกมาเอ่อก็มีข้อมูลเนี่ยมีข้อความใน
อือฮึ อือฮึ
Twitter ออกมาว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะให้คนที่คุณรักเสียใจถ้ามีอะไรมาคุยกันก่อนเอาอย่างนี้เอ่อถ้าคุณเดือดร้อนให้ยก
อา อือฮึ
ธงขาวขึ้นหน้าบ้าน
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปช่วยกัน
อ
ก็เลยทืวิตรีทวิตต่อกันไปแล้วก็ลงในโซเชียลมีเดียพวกดารงดาราก็ออกมาพูดนะคะ
ม อืม เออ
ก็มีจริงๆ
ครับ
เป็นการรวมกลุ่มกันในยุคอินเทอร์เน็ตจริงๆค่ะคุณสุทธิชัยที่มันเกิดขึ้นในหลายประเทศแต่ครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนจริงๆ
อือฮึอือฮึ ถูกต้อง อืม ครับครับ
นะคะ
นี่คือภาพธงขาว
เอ่ออย่างไรก็ตาม
ครับ นี่คือภาพธงขาวที่ เอ่อ กัวลาลัมเปอร์กระมังครับ นี่เราเห็น ผมก็เห็นบางบ้านนี่ปักธงขาวไว้ที่หน้าบ้านเลย เนี่ยที่เห็นอยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ ก็เป็นการสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับในภาวะเช่นนี้ อืม อืม
ค่ะ
อือฮึ
แล้วเป็นการแสดงความไม่พอใจรัฐบาลโดยไกลๆด้วยนะคะก็คือว่า
อะ ฮะ อือฮึ
ช่วยไม่เต็มที่หรือว่าช่วยยังมาไม่ถึงเขาเดือดร้อนแล้วนะ
อืม อืม ครับ อืม
รัฐบาลก็เลยไม่ค่อยชอบใจกับธงขาวอันนี้เท่าไหร่ค่ะ
<chuckles> ครับ แล้วมาตรการรัฐบาลออกมาเยียวยาอะไรต่าง ๆ นานานี่ รูปแบบคล้าย ๆ กับประเทศไทยไหมครับ? แจกเงิน
คล้ายๆกัน
อืม ๆ ครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
คือเมื่อต้นเดือนนี้นะคะมูยิดีนก็ประกาศว่าจะมีงบอีกก้อนหนึ่ง
ครับ
สามหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐแต่นะคะ
อือฮึ
ก็จะทั้งแจกเงินให้ความช่วยเหลือทางด้านต่างๆหรือรวมทั้งเอาไปช่วยบริษัทห้างร้านในการจ่ายเงินเดือนพนักงานด้วยเหล่านี้เป็นต้นก็มีการให้ให้ให้สมัครกันเข้ามา
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะก็ก่อนหน้านั้นก็มีมาแล้ว
อือฮึอือฮึ
นะคะ ครั้งนี้ก็ออกงบประมาณเข้ามาใหม่
อืมอือฮึอือฮึ
นะคะแล้วก็ ยังจะบอกอีกด้วยว่า กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่เรียกว่า National Recovery Plan นั้นเนี่ย
อืม
จะดูเป็นรัฐๆไปถ้ารัฐไหนเนี่ยนะคะ
อืม
อัตราการติดเชื้อมันน้อยลง
ครับ
นะคะก็จะขยับเข้าไปขั้นที่สองคือ
อืม
ไม่ล็อกดาวน์เต็มที่ก็อาจจะผ่อนคลายเป็นรัฐๆไป
อืม อืม ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่ารัฐอย่างปีนังเนี่ย
อืม
ทีแรกตัวเลขติดเชื้อทำท่าจะลดลง
ครับ
เข้าไปมีศักยภาพเข้าไปอยู่ในขั้นที่สองแล้วแต่ดันติดเชื้อเพิ่มก็เลย
อืม อ่า
ไม่รู้จะทำยังไงอยู่ตอนนี้นะคะคะ
อืมอืม อืมค่รับแต่ว่าแต่ละรัฐเนี่ยฐานะเศรษฐกิจก็ต่างกันอย่างปีนังเขาก็น่าจะอยู่ในฐานะดีกว่าในแง่เศรษฐกิจเขารัฐบาลท้องถิ่น กับรัฐบาลกลางเนี่ยเขาประสานกันยังไงหรือว่ามีประเด็นความช่วยเหลือแตกต่างยังไงไหม
มันขึ้นอยู่กับรัฐนะคะ
อืม
ถ้ารัฐไหนเป็นรัฐที่ใกล้ชิดรัฐบาลก็จะได้เยอะหน่อยนะคะหมายถึงหมายถึงความสนใจ
<laughs> อ่าฮะ ใช่
นะคะซึ่งปีนังเนี่ยเป็นเป็น เป็นพรรคคนจีนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีที่นั่งมากที่สุดในสภา
ใช่ ใช่
ก็เป็นศัตรูคู่แค้นกับฝ่ายรัฐบาลมาตลอดแต่ว่าอย่างที่คุณสุทธิชัยว่าคือฐานะทางเศรษฐกิจเขาดี
ใช่ อืมอืม
เเขาก็ยังพอประคองตัวเองไปได้
อืมอืม
นะคะ ข่าวคราวที่ว่าคนปีนังยกธงขาวหรือว่า
อืม
กำลังจะอดตายแล้วมันออกมาไม่เท่ากับรัฐอื่นโดยเฉพาะในสลังงอหรืออื่นๆนะคะรวมทั้งความ
อืม อืม
ความหนาแน่นของโรงพยาบาลแล้วก็
อืม
ความเสี่ยงที่ระบบสาธารณสุขจะจะล้ม มันจะไปเกิดขึ้นในสลังงอในรัฐที่มีคนหนาแน่นมากกว่า
อืม อืมอืม
นะคะ น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์ของมาเลเซียก็เริ่มพูดแล้ว
ครับ
นะคะด้วยการพูดผ่านทางโซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วก็เป็นข่าวฮือฮากันไปวันสองวันที่ผ่านมาคือ
อืม
โรงพยาบาลกลางนะคะที่อยู่ในพื้นที่เขต
ครับ
กลาง
อืม
ในสลังงอเนี่ยก็มีคนถ่ายคลิปนะคะคงจะเป็นหมอหรือพยาบาลในนั้น
ครับ ครับ อืม
เป็นสภาพที่ย่ำแย่มากก็มีศพผู้เสียชีวิตอะไรห่อผ้าอยู่อะไรแบบนี้
ครับ
หนาแน่นมากซึ่ง
อืม
ออกมาทางโซเชียลมีเดียแล้วก็หมอพยาบาลหลายคนก็เริ่มพูดว่ามันไม่ไหวแล้วทำงานเหนื่อยมากแล้วก็
อ่า อืม
สภาพแย่มากนะคะรวมทั้งสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็ออกมาแถลงว่า
อืม อืม
มันเต็มแล้วนะมันไม่มีออกซิเจนไม่มีเตียง
ใช่ ใช่
คือสภาพแบบนี้เนี่ยน่าน่าสลดใจน่าสลดหดหู่
อืม ครับ ใช่
มากกันนะคะค่ะ
ครับก็ภาพที่เราเห็นคล้ายๆกันในไทยแล้วก็ใน พม่าที่นอกเหนือจากขาดเตียงแล้วเนี่ยคนพม่ายังต้องมาเติมออกซิเจน เข้าแถวกันเรียงรายกันยาวเหยียดมันก็จะมีภาวะคล้ายๆกันอยู่ที่วิธีการบริหารวิกฤตแล้วล่ะครับใช่ไหมครับคุณปรางทิพย์
ค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะแล้วก็เรื่องของสุดท้ายคำตอบในมาเลเซียที่พูดพูดกันในโลกออนไลน์คือวัคซีน
อืมอืม ใช่
นะคะแล้วก็ก็มีเสียงตำหนิว่า
อืม อืม
เริ่มช้าไปหน่อย
ใช่
แล้วก็ช้านะคะแล้วก็ล็อกดาวน์เขาก็เริ่มรู้สึกกันแล้วว่าไม่ช่วย
ใช่ อื มอืม
ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรแต่จะทำอย่างไรเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ก็สุดท้ายก็ต้องให้รัฐบาลเป็นคน
อืม
จัดการให้ดีๆ
ถูกต้อง
แล้วก็หาทางออกค่ะ
ต้องที่มาเลเซียมีประเด็นเรื่องคนไม่ต้องการฉีดวัคซีนไหมมีความเชื่อของคนบางกลุ่มว่าวัคซีนนี่มันไม่เหมาะมันเป็นของแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายไหมมีเยอะไหม
ในช่วงแรกเนี่ยตอนช่วงที่ระดมฉีดผู้สูงอายุอะค่ะมีเยอะนะคะมีเยอะถึงขนาดที่ว่าตอนนั้นเขาฉีดแอสตราเซเนกา
อืม อืม ครับ
ก็มีคนจำนวนมากไม่ยอมไปฉีด
อืม
จนกระทั่งรัฐบาลประกาศว่าเอาอย่างนี้เอ่อไอ้วัคซีนที่เหลือเนี่ย first come first serve นะ
ครับ
สมัครในแอปนะคะ
อืมอืม
เอ่อปรากฏว่าหมดภายในเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง
อืม
คนที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุก็ได้ฉีดในรอบแรกนะคะ
อืม อืมอืม
ซึ่งเอ่อขณะนี้เนี่ย ความกลัววัคซีนมันน้อยกว่าความกลัวโควิดไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็เนื่องจากภาพที่ส่งเห็นออกมานะคะตามโซเชียลมีเดียก็มีคนต้องการจะฉีดจำนวนมาก
อืม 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 ครับ
คุณสุทธิชัยจำได้ไหมคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถึงขั้นคนไปออกันหวังจะ walk in และอื่นๆ
ใช่
นะคะมากมายค่ะ
ใช่ ใช่อืมครับ ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสลดไปทั่วเลยนะครับผมนั่งสังเกตนะคุณปรางทิพย์ติดตามอาเซียนมาพอสมควรเนี่ย
ค่ะ
อาเซียนช่วยอะไรกันไม่ได้เลยนะพอเจอโควิดนี่นะ
ดิฉันคิดว่าตัวใครตัวมันอยู่นะคะตอนนี้
<laughs> นี่สิ
<laughs> ชัดเจนเลยค่ะ
นี่สิคือคืออาเซียนก็มีนะการประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขก็มีแล้วดูเหมือนจะมีข้อตกลงอะไรเกี่ยวกับเรื่องช่วยเหลือกันในภัยพิบัติอะไรต่างๆนะแต่พอเจออย่างนี้มันหนักจริงๆ
เอ่อ
คือทุกคนเอาตัวรอดก่อนมันไม่มี
ค่ะ
ภาพกลางเช่นว่าเออเราจะช่วยกันเรื่องวัคซีนเนี่ยรวมตัวกันเพื่อจะต่อรองกับบริษัทผลิตวัคซีนไหม หรือเราสามารถที่จะช่วยดูชายแดนต่างคนต่างช่วยสกัดคนของคุณคนของเราไม่ให้ข้ามไม่มีเลยใช่ไหมเท่าที่ดูนะเออมันเป็นการทดสอบ
ไม่มีค่ะ
ทดสอบอาเซียนพอสมควรนะว่าเจอวิกฤตจริงๆอาเซียน พลังอาเซียนรวมกันได้จริงหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะดิฉันคิดว่ายากนะคะตอนนี้แล้วก็อาเซียนคิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะคะอาจจะลืมแล้วว่ามันมี
อืมอืม อืม <laughs>
มันมี ความคำมั่นสัญญาเรื่องนี้กันอยู่
ใช่
แล้วเหมือนกับเหมือนแต่ละประเทศเหมือนกับคนที่จวนตัวแม้กระทั่งอินโดนีเซียเองนะคะที่เป็นประเทศที่
อืม ครับ
active ในเวทีอาเซียนมาก
ครับ
นะคะ
อืม
หรือสิงคโปร์เองเนี่ยก็ไม่ได้ขยับเรื่องนี้
อืม
อินโดนีเซียขณะนี้ดิฉันคิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องขนาดของประชากร สองร้อยหกสิบ ล้านคนนะนะคะที่
อืม
การที่จะหา
ครับ
supply ของของวัคซีนเข้ามาสนองเนี่ยนะคะให้มันครบแล้วก็ถ้วนหน้าเนี่ยลำบากนะคะตอนนี้ฉีดไปแล้ว
ครับ อืม
สามสิบ กว่าล้านคนถ้าดิฉันเข้าใจไม่ผิดแต่ว่ายังไม่พออยู่ดี
ครับ
นะคะแล้วก็
ครับอืม
ดิฉันคิดว่าเขาแทงหวยผิดในแง่ที่ว่าเขาใช้ประเทศตนเองเป็นประเทศที่ทดลองซีโนแวค
อืม อ่า
ดังนั้นจึงได้ supply ของซีโนแวคมาเป็นจำนวนมาก
อืมใช่
นะฮะแต่ไม่มีวัคซีนทางเลือกอื่นที่มากพอค่ะ
อืมถูกต้องเลยครับอืมนี่ครับสถานการณ์ เอ่อวันก่อนคุยกับ นักข่าวคุณแนตตี้ที่เมียนมาก็ย่ำแย่ วันนี้มาเลเซียคุณปรางทิพย์มาเล่าให้เราฟังสถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรเราก็ต้องติดตามกันนะครับคุณปรางทิพย์ในรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับคุณคุณปรางทิพย์ด้วยนะครับครับขอบคุณนะครับคืนนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.